ฟู เอานะครับ โอเคโอเค เอา เดี๋ยว อ้อนครับ บันเด็กบ้านเจดีครับ เดี๋ยวทหารอ้อนไปก่อนครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับนี่มาบ้านเจดีทำไมใส่เสื้อชินโจทีนี้คนนี้คนลพบุรีคนทำไมมา
ประท้วงไม่ได้เสื้อชินโจ
ได้เสื้อเมืองขุขันธ์ครับ ครับหรือคนขุขันธ์คนบ้านเจดีดูไม่มีเสื้อใส่กับเขา โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนบ้านเจดีครับ ครับ บ้านเจดีครับ ทหารอ้นครับ บ้านใจดีวันเด็กครับท่านผู้ชมเทสเครื่อง ลมเปลี่ยนทิศให้มันเห็น หยอดมาหยอดมาหยอดมาค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอดครับ สวยงามครับ ตบมือที่ตบมือ บ้านใจดีครับลมเปลี่ยนทิศครับท่านผู้ชม พี่โจ ออกเลยออกออก โอ้โหตบมือ สุดยอด สุดยอดครับ น้องเล็กครับ ร่วมแจกของขวัญเด็กบ้านเจดีย์ครับ มานพตากล้องครับ น้ำหมัก ทีมงานผู้ช่วยนักบิน เพื่อนเพชร คุ้มครอง น้องเล็ก ปึ๊บ เก่งมากครับติดแกนลมนะครับแต่ว่าฝืน สุดยอดครับ ตบมือครับตบมือ โอ้สุดยอดครับ เจอกันที่โรงเรียนบ้านเจดีย์ครับ โอ้คนเยอะมากครับ มานพสากล ขอบคุณสปอครับ มาทั้งตำบลครับ ของขวัญแจกไม่หมดหรอกครับเพราะคนเยอะครับ
มากครับงานแบบนี้ยิ่งใหญ่จริงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ขาดไม่ได้ขอบคุณสารวัตรสุนครับที่ให้เกียรติเรียนเชิญมาบินในงานนี้ขอบคุณสารวัตร
ขอบคุณเจ้านะครับขอบคุณน้องเล็กขอบคุณ
สนุกครับสนุกครับอากาศดี
ครับ ต่อไปพบกับติ่งพระสุธาครับ ไปพานักดิ่งขึ้น เพื่อนไปพานักดิ่งขึ้นขอบคุณ เด็กๆบ้านเจดีย์นะครับมากัน11หมู่บ้านเลยครับโอเคครับขอบคุณสพเมืองขอบคุณดับเพลิง ขอบคุณอบตครับ
ตอนนี้
โอเคโอเค แจกรางวัลโอเค โอเคโอเค แจกรางวัลแจกรางวัล ขอบคุณคุณมานพสากลครับ แจกน้องๆครับคนละ100ครับ พี่ครับ ไปเอากองฟางมาอีกกองหนึ่งครับ
ไอ้
พี่ไอ้ครับ ไปเอากองฟางมาอีกกองหนึ่ง
กองฟางกองนึงครับ
พี่บอกใหม่เลย
คนสุดท้ายให้กอดพี่โจให้ด้วยน้องเสื้อเหลืองกอดพี่โจด้วยหนึ่งทีกอดก่อน
ฮะ
แม่จะขี่เหรอ
ฮะ
แม่จะขี่เหรอ
ปั๊บ
เหลือ อีก2 รอบ 3 รอบ
ใครคิดว่าใครทำได้เหมือนน้องชินโจ ก้าวออกมาเลยครับ
พอ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเค เฮ้ย ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งอ้อนขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ไม่ชินโจ ไป โอเคโอเคพอแล้ว ดับ
นะถอยมาลูกมาดีๆลูก ก้ม แล้วถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
It sound right, boy.
ลงมาครับโอเค โอเค โอ้โห สวยงามครับชมไปไปไปบอกไปเลย ไปเลย คันนา โอ้โหครับท่านผู้ชมดู ข้ามคันโอ้ยสุดยอดบ้านใจดี โอ้โห โอ้ครับท่านผู้ชมดูครับ ลมแปรปรวนมากครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านประหลัดสวรรค์มีจริง โอเคไป ท่านประหลัดลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ไป มาพี่มาต่อแถวต่อแถว พี่ต่อแถวพี่พรต่อแถว
It sound right, boy.
นี่อยู่ข้างหลังข้างหลัง รีสอร์ทครับนู่นครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวลงนี้ครับ รีสอร์ทครับบ้านเจดีครับดิ่งวัดสุธา นี่ครับ โอ้ โอ้ โอเคลบดูท่านนะดูท่านนะครับ ดูครับดู เชิญครับ สุดยอดครับท่านประหลัดครับ สุดยอดครับพี่ซอยครับ
It sound right, boy.
บ้านเจดีครับ ครับ ครับ
สนาม